ตำมะเขือใส่ หน่อหวายด้วยนะคะควรจะมีความขมนิดๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวกับ ตำมะเขือนะเจ้าตำมะเขือเป็นสูตรของทาง แซ่บ เลยตุ้ยตุ้ยแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะคุยเลยนะคะเขาเรียกคุยไปเลยนะคะนี่ หอมแดง ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อร่อย เข้ากัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวกับ ตำมะเขือนะเจ้าตำมะเขือเป็นสูตรของทางด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลยอร่อยมาก ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อร่อย เข้ากัน อร่อยมาก หอมแดง หน่อหวายมะเขือเราก็จะนำไป ย่างให้สุกนะคะทุกคน แล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็เอามาตำ แซ่บ อร่อยมาก ด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลย หอมแดงก็จะมีความหวาน แซ่บ แซ่บ บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ตักไปอร่อยมาก ของภาคเหนือนะคะกับข้าวอร่อยๆค่ะ วันนี้เรากินกับ แคบหมูนะคะทุกคน แคบหมูตักไปแบบนี้เลยนะคะทุกคนกินกับข้าวเหนียว อร่อยมากทุกคนมา อร่อยมาก เลยตุ้ยตุ้ยแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะคุยเลยนะคะเขาเรียกคุยไปเลยนะคะนี่ หอมแดง หอมแดง นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ หน่อหวายก็ไม่ต้องใส่หน่อหวายก็ได้นะคะแต่ว่า เราชอบใส่หน่อหวายจะมีความขมนิดๆอร่อยค่ะ หอมแดงก็จะมีความหวาน ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อร่อย เข้ากัน แซ่บ ด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลย อร่อยมากทุกคนมา แซ่บ หอมแดงก็จะมีความหวาน อร่อยมากทุกคนมา ตำมะเขือใส่ หน่อหวายด้วยนะคะควรจะมีความขมนิดๆ แซ่บ แซ่บ บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคน อร่อย อร่อยมาก นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ หน่อหวายก็ไม่ต้องใส่หน่อหวายก็ได้นะคะแต่ว่า เราชอบใส่หน่อหวายจะมีความขมนิดๆอร่อยค่ะ อร่อยมากทุกคนมา ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ตักไป อร่อยมากทุกคนมา หอมแดงก็จะมีความหวานด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะกินกับแคบหมูให้เพื่อนๆนี่ แซ่บมากค่ะทุกคนเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะแคบหมูกับตำมะเขือนะคะคำโตๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบ หน่อหวายก็ไม่ต้องใส่หน่อหวายก็ได้นะคะแต่ว่า เราชอบใส่หน่อหวายจะมีความขมนิดๆอร่อยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ตักไป แซ่บ หอมแดงก็จะมีความหวาน ตำมะเขือใส่ หน่อหวายด้วยนะคะ ควรจะมีความขมนิดๆ ยอดผักกระถินก็มีนะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อร่อย เข้ากัน หอมแดง อร่อยมาก